แจ่วฮ้อนทำก็ยังทำไม่เป็นเลย อันนี้คือถุงถ้วยร้อนถุงทำความร้อนสำหรับอุ่นอาหาร เขาบอกว่าให้
รถไหนเป็นรถไหนก็ไม่รู้ มันเติมน้ำก่อนใช่ไหม
ด้านล่าง
ใส่ถุงก่อนใช่ไหม
ใส่ถุงทำความร้อนสองอันเลย ใส่ถุงทำความร้อนเข้าไป และเติมน้ำแค่ขอบถ้วยด้านล่าง โอเค รอแป๊บหนึ่งเขาบอกมันจะฟูขึ้นมานี่ฟูแล้ว
อุ้ย
หุยเดือดเอาเลยใส่เลย
อย่าเพิ่ง ยัง
บอกว่าใส่เลย เอา ใส่น้ำในมาม่า อยากเข้มข้นก็ใส่น้ำน้อย ข้างล่างตอนนี้เดือดฟุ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 ดนะครับ เสร็จแล้วเราก็
อุ้ยน้ำเยอะลองดู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใส่ผงอะผงยัง อันนี้เป็นผงของ ฮอต ชาบู ใส่ลงไป โอ้ได้ยินเสียงป่ะ อันนี้ผง jaewhon เฮ้ยผง jaewhon สีสันดีนะ สีสันดี ปิดฝาครับได้ยินเสียงไหม
กี่นาทีอะ กี่นาที
แล้วก็ปล่อยเอาไว้สัก 5-10 นาทีนะคะ ฟังเสียงเดือดกัน นี่ลองจับดิ ร้อนเลยอะ ร้อนแบบร้อนเยอะเลยนะ มีควันแล้วใครเห็นควันมั่ง ใครเห็นควันบ้าง ตอนนี้มีควันขึ้นแล้วนะเฮ้ยเฮ้ยดูดิ เห็นควันไหมอะควันควันควัน ควันขึ้นเลย ทำไมควันอันนี้เยอะเยอะกว่าวะ อันนี้ควันแรงมากอันนี้ไม่ค่อยมีควันเลยอ่ะ เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม่10 นาทีของเขานี่
ควันขโมงโฉงเฉง
ไม่ถ่ายคลิปล่ะ
ใส่ไปแล้วขโมงโฉงเฉงเลย
ใช่โห
แพงจะตายนะค่าไฟอ่ะ
จีน
อ่ะ อันนี้ผ่านไป6 นาทีแล้วเดี๋ยวจะลองเปิดดู อันนี้ยังไม่ค่อยเดือดเลยเนาะ
เดือดแล้ว
เดือดหรอวะอันเนี้ยโออันเนี้ยโอมาก
โอ้โหเชี่ยร้อน
อุ้ยอันนี้เส้นชึบเลย
อันนี้อันน้ำเยอะไป
เอออัน งานแจ่วฮ้อนเราจะน้ำเยอะไป
น่าจะปิดได้อีกหน่อยอะ
ปิดได้อีกหน่อยอันนั้นคนหน่อยก็ได้มั้ง
เอ้าแล้วทำไมไม่ยิงคนนั้นอ่ะ เฮ้ยพี่ติ๊กจะเข้าไปในนั้นมันเลือกของเลือกแล้ว
อุ้ยแต่เส้นนุ่มนะอันนี้เส้นนุ่มนะ
เข้าไปในวงใหญ่เข้าไปในวงใหญ่
ปิดอีกหน่อย
เส้นนุ่มอยู่อ่ะเดี๋ยวขอปิดอีกหน่อย อันนี้คือ แจ่วฮ้อน นี่แจ่วฮ้อนเขาจะมีเครื่องเทศอันนี้มาให้ด้วยนะคะ นี่ มีนี่ด้วย อะไรนะใบมะกรูดชิมรสชาติก่อน
มันอาจจะไม่มีวันที่เจ็บ
แจ่วฮ้อนอร่อย อันนี้ชาบู
ไหนลองหา
แบล็กชาบูนะ
อีกก่อน
มีเห็ดหูหนู มีเห็ดหูหนู เป็นน้ำดำ
ปิดด้านนี้
อร่อยนะแจ่วฮ้อนอร่อยเนาะ
ได้อยู่ได้อยู่
ปิดตรงนี้สิ
ชาบูอร่อย
ตรงนี้
ไม่ขี้เหร่นะ
สั่งจากเพจเขาได้เลยปะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
สั่งจากไลน์เขาได้เลยปะ
ไม่รู้อะไร
ที่แอปไปนะ เออเข้มข้นน่ะ
เออ
พี่ต่ายมาชิมที่ ชิม
อันนี้นะครับเหมือนรสมาม่าใส่ต้มยำเอ้ยใส่ผงนะครับ
อ่ะ ใส่ผง
แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นเหมือน
ชาบู
ไม่ มันไม่ได้เหมือนชาบูมันเหมือนแบบอุด้งอะน้ำอุด้ง
น้ำอุด้งสีดำใช่ป่ะ อ่ะ
ครับจะกิน
เออ
ก็รู้สึกเผ็ดเหมือนกันครับแต่ว่าผมก็ทนได้ อร่อยมากเลยครับ มันจะร้อนๆนะครับใกล้ๆน้ำซุป นี่ครับ น่ากิน จิ้ม เหมือนจะเหมือนมาม่าใส่ผงนะครับนี่ มันจะคล้ายๆนะ อร่อยครับซื้อได้
สภาพหลัง อุ้ยแข็งโป๊ก แข็งโป๊กเลยอ่ะ
ร้อนไหมขอลองจับหน่อย
ไม่ร้อน
อุ่น
ไม่ร้อนแต่แข็งโป๊กเลย
อุ้ยแข็งอ่ะ
แข็งเลยอ่ะ
ติดตามและชมกันใหม่ก็ได้นะคะ รักนะจุ๊บๆ